สวัสดีครับไอซ์นะครับผมวันนี้นะครับไอซ์จะพาไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำละครสั้นเรื่องคนมือไฟนะครับผมจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลย
เลย นี่รบกวนตัดต่อขึ้นไฟด้วยนะคะ
ต่อครับรู้นะครับต้องใส่อะไรนะครับไฟนะครับ
อ่า
ผมรู้นะครับว่าจะใส่คำว่าไฟเฉยๆไม่เอาไฟมาใส่อย่านะขอเป็นรูปไฟก้อนใหญ่ๆนะ
เออ
ไป
3 2วันนี้เราพาบิวพี่ขอกินกว่าเฟรมไม่สวยต้องนะครับเดียวมา
เดี๋ยวแอคเลยยืดแอคเลย
เดวิดมาลูก
ไม่ยอมถอด
5 4 4 5 4 2 3 2ครับอินเสิร์ตจับมือจับ
เดินจะมือกัน
ชนแล้วก็จับแขนมา
เฮ้ย ทำไมผู้ชายคนนี้โดนมือบิวยังไม่เป็นไรเลยอะ
จริงด้วย แสดงว่าบิว ควบคุมพลังตัวเองได้แล้วเนี่ย
คุมเราเองพอครับเอาไปไอ้นะ
ขอโทษนะครับคุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณมากับ
เพื่อนค่ะ
นี่ครับ ค่าเสียเวลาที่ผมเดินชนคุณ
ให้หมดนี่เลยเหรอคะ
ครับ เงินเล็กน้อยนะครับ
คลิปโลเอาเลยนะ
ค่ะ
ฮัลโหล ฮะ ไม่ใช่ร้านนี้เหรอวะ
แล้วโทรศัพท์มันลุงพี่เลยว่ะ ติดหูดิ
โอเค
จริงเสือไม่กล้า
เวลาพูดโทรศัพท์เขาชอบเอาไป
ไม่คนบางคนแบบนี้ไง
ผมติดเลย
เอาที่นี่เลยเขาเรียกนี่เลยฮัลโหล โอเค บิวยังไม่จับนะพี่ฮะถ้า
อุ้ย
อันนี้เขาไปไหนโอ้โหปิ้งจนไม้หักใครเนี่ย
ดิวรับ
รุนแรงมาก
เดี๋ยวพลังพี่ไอ้
รับพี่แม็ก
จะทำให้ทุกอย่างร้อนแรง
ให้มันข้ามได้นิดนึง
อันนี้ต้องบอกพี่จะตอบเลยว่าไฟขึ้นเลยนะคะ
ยิงเข้าไป อย่าให้เห็นว่ามันเป็นร้านเดิม
ทำดีๆทำดี
มีเข้าใจไหม
อร่อยแน่นอน
เข้าใจ เดี๋ยวเราพี่แม็กผมไม่ยิ้มเลย
ร้านหมาล่าโบราณ คิดสูตรได้เมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน
5 4 3 2 ครับมาเดี๋ยวพี่ขอ insert มือ
โอ้ยร้อนร้อน
มาเดี๋ยวอีกทีเดียวเดี๋ยวเท่าไหร่ร้อนอะไร
ร้อนจัดเลย
โอเคเดี๋ยวพี่ไอแค่เอามือมาอังเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวคอ5 4อันนี้เดี๋ยวไปใส่เอฟเฟกต์ไฟให้ด้วยนะครับ5 4 3 2ครับมาเดี๋ยว
ตรงนี้นะเพื่อนได้แล้วมาดูผมครับ
ได้เลย
อร่อยมากเลยครับ
มันสุกเหรอพี่นะ
อร่อยมากเลยครับ นี่คนไป
ทานเลย
ทานก่อนทานก่อน
เอาเดี๋ยวพี่ทำท่าเช้าแล้วอร่อยมาก มาเลยจ้ะ
เดี๋ยวขอเช็คดูก่อน
อุ้ย อุ้ยหอดี
ไปดูบทเลยนะ
นี่ส่วนของบิวนะ
ขอบคุณนะ ไอ คือช่วงเนี้ยบิวมีค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยอะบิวจะขอเพิ่มได้ไหมอะ ยืมก็ได้นะ
บิว พูด ข้ามนะ
ใช่ใช่ครับพี่บิวนะ
ไปตอบไม่ถูกเลย
ที่ส่งบิวนะบิวนับเงินนะ
เมื่อกี้ ขอโทษนะที่พูดแบบนั้นอะ ก็เราสองคนยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันนี่ ไอรอบิวได้ใช่ไหม
ไอเข้าใจ ไอ อะไรวะ
คลิปโลไอเข้าใจดูกลับไปก่อนก็ได้
ทำไมบิวยังไม่มาอีกนะ
โอเคมาต่อนะมาเดวิดกับบิวมาหรอ
บิว
ครับ
ทำไมถึงมากับผู้ชายคนนี้
เดวิดพี่บิวแทรกตัว เดฟถอยหลังไปนิด
หุยบรรยากาศเหมือนแบบอยู่ต่างประเทศเวอร์
ไปยังครับ เอาใช่ไหมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเบื้องหลังวันนี้นะครับสนุกกันหรือเปล่าครับถ้าสนุกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และก็ Subscribe กันมาเยอะๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ไอ้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
อืม